โอกาสค่ะพระอาจารย์คะ โยมมาจากพุทธวจนะชายแดนใต้นะคะก็พอดีมีมีกลุ่มพุทธวจนะที่อยู่ในกลุ่มของเราคุณลุงคนหนึ่งท่านเพิ่งจะทำกาละไปค่ะเมื่อเดือนที่แล้วแต่ท่านภรรยาของท่านก็ให้ฟังตลอดนะนะคะโยมสังเกตว่าช่วงหลัง
อืม
สองสาม เดือนที่โยมถ่ายรูปท่านตอนพวกเราไปสาธยายธรรมให้ฟังด้วยเนี่ยนะคะ ผิวจะเริ่มเหลืองผ่องตั้งแต่ยังไม่ทำกาละอะค่ะทีนี้พอตอนที่ท่านทำกาละเนี่ยออพอดีพี่พี่สุดาที่เขาไปด้วยเขาพอดีโยมไม่ได้อยู่ช่วงนั้นบอกว่าก่อนจะทำกาละเนี่ยท่านร้องไห้อะค่ะ แล้วก็มีอาการแบบแปลกมากอะค่ะไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอช่วงทำกาละจริงๆเนี่ยท่านก็สงบนิ่งดีค่ะแล้วก็ผิวพรรณก็เหลืองผ่องมากเหลืองนวลขึ้นมาแบบแบบสวยมากอะค่ะแล้วก็หน้าที่ที่ตอนที่ยังไม่ทำกาละเนี่ยจะจะมีมีรอยย่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เต็มขึ้นมาหมดมีคนพูดว่าหล่อขึ้นกว่าตอนตายตอนที่ยังไม่ทำกาละ
อืม อืม น่า
ถึงขนาดนี้เลยค่ะเพราะว่าท่านฟังอยู่ปีครึ่งอะค่ะ
ใช่ใช่ หลายศพเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะแล้วก็ เจ็ดวันถึงเผาค่ะ
พอตายแล้วดูดีขึ้น
พอเจ็ดวันแล้วก็เผาก็ก็ผิวเหลืองนวลสวยเหมือนเดิมค่ะภรรยาของท่านก็ศึกษาอยู่ในกลุ่มพุทธวจนะด้วยนะคะอันนี้ก็ก็ไม่น่ากังวลเพราะว่าเป็นเป็นทั้งทั้งตลอดแล้วก็ทั้งภรรยาและสามีอยู่แล้วทีนี้มีอีกอีกคนหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อคิดให้กับกลุ่มพวกเราที่ศึกษาเหมือนกันว่าจังหวะในการให้ฟังนะคะพระอาจารย์มีน้องที่ควรเนียงที่เขาเล่าให้ฟังว่ามีคนไข้ในในเขตรับผิดชอบของเขาเนี่ยได้ให้ไปฟังก่อนที่จะทำกาละสี่วันนะคะได้ไปครั้งเดียวแล้วปรากฏว่าญาติไม่ไม่ศรัทธาหลังจากนั้นน่าจะไม่ได้ฟังเลย
<laughs> ยังเหมือนเดิม อ่า อ่า อืม
แล้วก็พอทอนตามกาละเขาไปถ่ายรูปมาให้ดูผิวดำคล้ำหมดเลยจนถึงวันเผาค่ะ แสดงว่าไม่ได้ฟังตอนช่วงที่สำคัญที่สุดแต่ก่อนหน้านั้นได้ฟังช่วงเดียวตอนที่น้องเขาไปเยี่ยมอะค่ะ
อืม อืม แสดงว่าเก็บไม่ได้
ใช่ค่ะคือได้ฟังครั้งเดียวสี่วันก่อนตายค่ะ
พวก พวกเก็บได้ก็มีนะพวกเก็บไม่ได้ก็มีอันนี้โอ้โหคงตามอินทรีย์เลย
ค่ะ ค่ะมีมีรูปถ่ายส่งมาให้โยมดูก็
อ่า เพราะถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ช่วงมรณกาเลนะ
ดำคล้ำเลยค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วไปให้ฟังก่อนแล้วช่วงมรณกาเลไม่ได้ยินเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มีทั้งเก็บได้และไม่ได้
ใช่ค่ะเห็นชัดมากเลยค่ะ
อ่านี่นี่นี่เคสนี้เก็บไม่ได้บางเคสเก็บได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ตอนตายผ่องเหมือนกันแต่ถ้าได้ฟังช่วงมรณกาเลเนี่ยรอดแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเกิดมาในยุคนี้เนี่ยอาตมาเชื่อว่าโชคดีที่เรามาเจอภัคคุณสูตร ภัคคุณสูตรทำให้เราโฟกัส จี้ลงไปที่ช่วงมรณกาเลซึ่งพระเจ้าทรงยืนยันในช่วง มรณกาเล ซึ่งมรณกาเลเนี่ยพระองค์แบ่งเป็นสองขยักนะ คือกายแตกกับชีวิตแตก เมื่อกายแตกเนี่ยหมอบอกตายแล้วเนี่ยชีวิตยังไม่แตกทีเดียวนะ ช่วงนี้ก็เปิดฟังได้ตลอดเปิดฟังได้เรื่อยๆปัญหาของการอยู่โรงพยาบาลก็คือ โยมจะถูกรบกวนโดยพวกเจ้าหน้าที่ ทำให้ผู้ตายเนี่ยไม่ได้ใคร่ครวญธรรมได้นานพอ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คุยกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลว่าขออยู่นิ่งๆสัก สี่ห้า ชั่วโมงสิบชั่วโมงหรือคืนหนึ่งไปเลย เพราะตามกฎหมายก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วในการจะไปแจ้งตาย ไม่ต้องรีบ ตายแล้วยังไงก็ตายไม่ต้องตกใจยังไม่ต้องรีบติดต่อวัดยังไม่ต้องรีบอาบน้ำศพไม่ต้องรีบเปลี่ยนเสื้อผ้า อาตมาเห็นวุ่นวายกันเรื่องพวกเนี้ย เพราะเห็นมาหลายศพแล้วตามไปดูหลายศพ เราจะวุ่นวายกันเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องไม่จำเป็นแล้ว ปล่อยให้คนตายฟังธรรมะไปเรื่อยๆแล้วโยมสังเกตดูเลยถ่ายคลิปไว้เลยผิวเขาจะผ่องขึ้นผ่องขึ้นผ่องขึ้นเรื่อยๆ เป็นไปตามที่พระเจ้าตรัสเป๊ะ คำศาสดาของเราอักกาลิโกใช้ได้ผลตลอดกาล
เนี่ยโยมโยมถึงมีความรู้สึกว่าโอ้มันเป็นช่วงสำคัญจริงๆอะค่ะต้องเป็นช่วงที่ใกล้เวลาจะทำกาละ
อืม
จะเป็นจุดที่สำคัญมาก อ่าทีนี้มีอีกกรณีอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของโยมนะคะเพิ่งจะไปผ่าตัดข้อหัวแม่มือมานะคะทีนี้หมอเขาฉีดยาชาตอนนั้นเราก็อยู่กับลมนะคะก็ตั้งจิตว่าเดี๋ยวเราอยู่กับลมแล้วก็ให้หมอทำอะไรก็ทำไปปรากฏว่าจิตมันก็จะไปที่ความเจ็บปวดเนี่ยไวมากมันดึงไปหมดเลยอะค่ะ
อืม
ปฏิจจสมุปบาทมาเลยค่ะพระอาจารย์ใช้วิธีท่องปฏิจจสมุปบาทแทนค่ะตรงนี้ก็ทำให้เราได้
อืม
ได้เห็นถึงจุดของจิตที่ที่ไวมากในการรับอารมณ์ที่เป็นเวทนาทุกขเวทนานะคะพระอาจารย์แต่ก็สุดท้ายก็เอาปฏิจจสมุปบาทมาช่วยค่ะ
อ่า อ่า
นี่ก็ประสบการณ์เพิ่งจะผ่านมาเมื่อเมื่อใหม่ๆเลยค่ะ
นั่นแหละต้องเอาอาวุธทุกชนิดเลยเนาะ
ค่ะ แต่แต่จริงสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นชัดมากเลยคือเหมือนที่เมื่อกี้น้องถามว่าถ้าเราจำแบบคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิเนี่ยมันเขาจะมาเองนะคะพระสูตรจะมาเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะพระอาจารย์
อืม
ค่ะช่วงนั้นอาจจะดึงจิตยากนิดนึงเพราะว่าเราก็ยังทำสมาธิไม่ค่อยเก่งอะนะคะแต่ก็เห็นชัดว่าเราพยายามดึงมากับลมดึงมากับลมความเจ็บมันก็จะดึงกลับไปตลอดนะคะแล้วก็เราก็พิจารณาตลอดว่าหมอจะทำอะไรก็ก็เรื่องของท่าน
อืม อืม ใช่ อืม
อันนี้ก็เป็นไปตามเหตุตามอาการที่มันเกิดเราไม่ไปยึดกับเขาตรงนั้นเราก็เลยเอาปฏิจจะมาใคร่ครวญอย่างเดียวเลยค่ะพระอาจารย์
อืม อ่า อืม
ค่ะก็ตอนนี้ก็ขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของกิจกรรมของพุทธวจนะค่ายสิรินธรนะคะว่าเรายังคงมีปฏิบัติทุกวันตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มอันนี้เรามีทุกวันแล้วก็ที่ค่ายสิรินธรจะมีวันอาทิตย์ทั้งวันแล้วก็วันพระทุกวันทุกวันพระนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของการไปปฏิบัติธรรมต่างสถานที่ในที่สำนักสงฆ์ควนเข้าแห้งที่จะนะที่สะพานไม้แก่นนะคะที่มีภิกขุท่านศึกษาพุทธวจนะสองรูปเราก็จะมีไปปฏิบัติกันตลอดค่ะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เรามีกิจกรรมเพิ่มก็คือเวลามีญาติมีครอบครัวมีเพื่อนมีคนที่รู้จักที่
ดี
ทำกาละหรือป่วยก็จะติดต่อประสานมาที่ศูนย์ของค่ายสิรินธรเราก็จะรวมกลุ่มกันปัตตานียะลา แล้วก็ไปสาธยายธรรมทั้งในงานศพแล้วก็ที่เขาป่วยนะคะโดยเฉพาะในงานศพตอนนี้จะมีบ่อยมากนะคะพอมีปั๊บก็จะให้เราไปสาธยายเป็นกลุ่มเราก็จะพยายามรักษาการปฏิบัติเพื่อประกาศคำพระศาสดาอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะคะพระอาจารย์ค่ะยังคงทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งค่ะพระอาจารย์กับนมัสการเรียนให้ทราบ
อืมอืม
สาธุค่ะ
อืมสาธุ
ค่ะ